안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะพาทุกคนเข้ามาพูดคุยแล้วก็เมาส์มอยเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop กันนะครับ และสำหรับในคลิปนี้นั้นเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของสาวๆ LE SSERAFIM ที่ล่าสุดนี้นะครับได้มีการปล่อยทีเซอร์คัมแบ็กออกมา หลังจากที่ปล่อยออกมาก็ได้มีกระแสตอบรับมากมาย ทั้งชื่นชมสาวๆ แล้วก็ชื่นชมเรื่องคอนเซปต์ในการเล่าเรื่องราวต่างๆ นานาอีกด้วยนะครับ แต่การชื่นชมนั้นก็จะมาพร้อมกับเรื่องราวของความขัดแย้ง เพราะว่าล่าสุดนี้นะครับทางชาวเน็ตเกาหลีได้มีการออกมาพูดคุยแล้วก็ถกเถียงกันอย่างดุเดือดเกี่ยวกับทีเซอร์ล่าสุดของ LE SSERAFIM โดยมีการตั้งกระทู้เอาไว้ว่าการไม่สวมใส่อะไรเลย นอกจากชุดชั้นในในพื้นที่สาธารณะของสาวๆ LE SSERAFIM ในทีเซอร์คัมแบ็กล่าสุด โดย topic นี้นะครับได้มีการเฉพาะเจาะจงไปที่ฮอยุนจินแล้วก็คิมแชวอนนั่นเองนะครับ ซึ่งในทีเซอร์นั้นยุนจินก็คือใส่ sport bra แล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นนะครับ แล้วก็คลุมด้วยเสื้อโค้ทหนาๆสีชมพูด้านนอก ส่วนแชวอนนั้นก็จะเป็นเสื้อ crop ที่เป็นลักษณะเป็น fur นิดๆหน่อยๆ แล้วก็กางเกงน่าจะเป็น feel sport ชุดสปอร์ตซะมากกว่านะครับ แล้วก็คลุมด้วยเสื้อโค้ทที่เรืองแสงอีกหนึ่งตัว ซึ่งในลุคนี้นะครับที่ทำให้ชาวเน็ตเกาหลีต่างออกมาแสดงความคิดเห็นถกเถียงกันว่ามันถูกกาลเทศะไหมที่จะใส่ชุดชั้นในออกมาเดินในพื้นที่สาธารณะนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ได้มีการมาคอมเมนต์ต่างๆนานาทั้งพูดถึงว่าทำไมพวกเขาถึงคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ผู้หญิงนั้นจะเดินตามถนนโดยที่ไม่สวมใส่อะไรเลยนอกจากชุดชั้นใน บางคอมเมนต์ก็ได้มีการพูดเอาไว้ว่าฉันเข้าใจนะว่ามันเป็นแฟชั่น แต่มันเป็นแฟชั่นยังไงหรอ กับการที่ใส่ชุดชั้นในออกมาเดินเล่นกลางถนน บางคอมเมนต์ก็ได้มีการพูดถึงว่าถ้าลองเป็นผู้ชายใส่ล่ะ คุณคิดว่ามันจะเป็นแฟชั่นอยู่ไหม บางคนก็ได้มีการพูดถึงอีกเรื่องอีกประเด็นไปเลยนะครับ อย่างมีการพูดเอาไว้ว่าสิ่งที่ฉันไม่เข้าใจก็คือการเดินไปแบบนั้นแล้วก็ทิ้งขยะลงบนถนนมันคืออะไร มันถูกแล้วหรอ บางคอมเมนต์ก็ได้มีการพูดเอาไว้ว่าสาวๆ LE SSERAFIM นั้นกำลังทำให้เด็กสาวจำนวนมาก เริ่มคิดว่าการแต่งตัวลักษณะแบบนี้ถูกต้อง และพวกเขากำลังที่จะแต่งตัวตาม ซึ่งมันจะเป็นปัญหาต่อมาในภายหลัง บางคนนะครับก็ได้มีการมาคอมเมนต์ว่าฉันนั้นไม่เข้าใจเลยว่าทำไมผู้หญิงถึงต้องแต่งตัวให้มีการโชว์ผิว มันทำให้ดูเท่ ดูมั่นใจหรอ แล้วก็มีคอมเมนต์มากมายนะครับที่มาโต้แย้งกันว่าการใส่ชุดชั้นในชุด sport bra แบบนี้กลางพื้นที่สาธารณะนั้น มันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ดี มันอาจจะเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่เหมาะสม แต่ก็ยังมีแฟนคลับบางกลุ่มนะครับที่มาพยายามอธิบายพยายามแก้ไข พยายามบอกว่าชุดพวกนั้นมันจะเป็นอะไรหรอ มันก็ไม่ต่างอะไรจากชุดว่ายน้ำถ้าใส่ให้ถูกที่มันก็ถูกต้อง แต่นี่พวกเธอนั้นใส่เพื่อเป็นการถ่ายทำ MV ถ่ายทำทีเซอร์ พวกสาวๆ LE SSERAFIM ทั้ง 5 คนนั้นไม่ได้ใส่ออกไปเดินเล่นสักหน่อย บางคอมเมนต์นะครับก็ได้มีการพูดเอาไว้ว่า ตอนนี้นั้นเทรนด์การใส่ sport bra การใส่ชุดกีฬานั้นกำลังมา แล้วการใส่แบบนี้มันจะมีปัญหาอะไรหรอ บางคนนะครับก็ได้มีการชมยุนจินเอาไว้ว่า ว้าว สัดส่วนของยุนจินนั้นมันไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะ เธอต้องทำยังไงถึงได้หุ่นแบบนั้นมา ฉันละอิจฉา อีกคอมเมนต์ก็ได้มีการพูดเอาไว้ว่า โอ้โห สาวๆทั้ง 5 คนนั้นดูดีมากๆเลยนะ แต่ฉันแค่กลัวว่าพวกเธอจะไม่หนาวจริงๆใช่ไหม และบางคนนะครับก็ได้มีการอธิบายเพิ่มเติมเอาไว้ว่าเห็นได้ชัดว่าพวกเขานั้นแค่ใส่ชุดแบบนี้เในวันที่ถ่าย MV หรือว่าทีเซอร์หรือว่ามันอาจจะเป็นชุดคอนเซปต์คัมแบ็กพวกเธอนั้นไม่ได้ใส่ชุดแบบนี้ในพื้นที่สาธารณะสักหน่อย และอีกอย่างนั้นพวกคุณลองดูดีๆ ยุนจินของเราแล้วก็แชวอนนั้น พวกเธอบรรลุนิติภาวะแล้ว การแต่งตัวแบบนี้จึงไม่มีปัญหา แต่ถ้าคุณคิดว่าอึนแชแต่งตัวโป๊คุณลองไปดูทีเซอร์ใหม่อีกครั้ง อึนแชแทบจะใส่ชุดคลุมอยู่แล้ว และนี่ก็เป็นการยกตัวอย่างคอมเมนต์นะครับที่ทางชาวเน็ตเกาหลีนั้นได้ออกมาโต้แย้งกันทั้งในเรื่องที่บอกว่าอาจจะดูไม่ดีที่ใส่ชุดชั้นในเดินในที่สาธารณะ แล้วอีกฝ่ายก็อธิบายว่ามันไม่ใช่การใส่ชุดชั้นในในพื้นที่สาธารณะ มันเป็น sport bra มันเป็นชุดกีฬา แล้วอีกอย่าง พวกเขาถ่ายเพราะว่ามันเป็นคอนเซปต์การคัมแบ็กสาวๆ LE SSERAFIM นั้นไม่ได้ไปเดินเล่นบนถนนสักหน่อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ อันยอง